ได้ไหมคะ
เขาวันนั้นเขาเหมาไปกับผู้ปกครองเหมาไปตั้งเยอะแยะ
อ๋อเหมากลับเนาะเอาก่อนหน้าจะมาอีกนะ
ตัวใหญ่นะอร่อยนะจืด
ค่ะอันนี้ช่องเก้านะ ค่ะว่ามา โลเท่าไหร่คะ
โล250ค่ะ
มีไข่ไหมแม่ไข่
ในบ่อเลยป่ะคะ
อะ
อยู่ในบ่อเลยป่ะคะ
อยู่ในบ่อค่ะอร่อยทุกบ่อนะคะปลาบางบ่อ
อันไอ้กรรมวิธีนี้ทำยังไงปลาพวกเนี้ย
อ๋อปลาพวกนี้เหรอ
ชุบไปเอาไปชุบเกลือกับซอส
สำหรับท่านที่
แล้วก็เอามาขอดเกล็ด
ก่อนไหม อ๋อ
ทำทาน
ขอดเกล็ดก่อนนะแล้วตัดหัวไส้ออก
ซื้ออาหารปลาไปนะครับ
แล้วก็แช่ซอสอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ใส่เกลือค่ะใส่เกลือทิ้งไว้สักคืน
รบกวนนะครับถ้ายังไง
แล้วเช้าก็มาล้างตากค่ะไม่ต้อง
ค่ะ
ขอกระป๋องที่เสร็จแล้วด้วยนะครับ
แช่ซีอิ๊วไม่ต้องอะไรเลยค่ะ เนี่ย แล้วก็ตากเป็นปลาแดดเดียวค่ะ
พอดีกระป๋องที่
โอ
เนี่ย
ไม่มี
้
รสชาติดีนะคะ
ซื้อมาเรียบร้อยก็เลยไม่มี
แล้วเรายังมีผักพื้นบ้านนะคะมี
อาหารปลา
มีผัก
สายบัวมีฟัก
จ้ะ
ถ้ายังไงี
ม อันนี้อะไรนะคะ
ให้เรียบร้อยแล้วขอกระป๋อง
มีบวบ
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
กับช้อนกับถุงด้วยนะครับ
20 บาทค่ะ
เดี๋ยวซื้อ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็มีสายบัวอ่อนนะคะมะเขือบ้านๆค่ะ
เดี๋ยวซื้อ
มะเขือบ้านๆโหระพาก็มีนะคะ
แล้วก็ ปลาสลิดโลละเท่าไหร่คะ
250ค่ะ
ค่ะซื้อ1 โล
จ้า
1 โลนะจ๊ะที่รัก ประชาสัมพันธ์หรือยังคะอย่าถือไม้ไปเดี๋ยวจะไปให้แม่ค้าอีกร้านนึงค่ะสวัสดีค่ะเรียนเชิญค่ะแนะนำเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
การละครั้งหนึ่งเราเคยเป็นแฟนกัน
ใช่ค่ะเราเคยเป็นแฟนกันค่ะ